ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา พากย์มังงะเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไปไป ผมชื่อชาม ชื่อ ถ้าเราแปลผิดก็อันนี้ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันเนี่ย ชยพัฒน์ชาม อายุสิบหกปี ชั้นม ห้าทับแปด ชอบวาดรูป เป็นคนอารมณ์ร้อน เพราะเหตุนั้นผมจึงมีเพื่อนอยู่คนเดียวคือเจ้านี่เน ชื่อ พัทธะอะไรวะ พัทธะ อ่านยากช่างมัน อายุสิบหก ปี ชั้นม ห้าทับแปด คนที่ที่ทนนิสัยของผมได้ และเป็นคนเดียวที่ทำให้ผม ใจเย็นลงตอนผมเดือดที่สุด นายวาดใครอาชาม คุณโมยะ ตั้งใจจะวาดเป็นแฟนอาร์ตนะ ฉันเดาถูกแฮะ ดูท่านายจะชอบโมยะมากเลยนะ เห็นว่ามันเป็นสิบรูปแล้วนี่ แน่นอนอยู่แล้ว ชนะ เป็นแฟนคลับตัวยงของคุณโมยะเลยล่ะ <laughs> ไอหลงตัวเอง ถึงความจริงแล้วพวกเราจะแอบคบกันเป็นแฟนอยู่ก็เถอะ เปิดเทอมวันแรกก็เอาเลยเหรอ อืม สายหมอกนะ หืม เออ อะไรอะ สายหมอก นะ โอ้ยอย่าลืมอ่านบางตอนขอโทษด้วยนะคะ รู้สึกว่ากำลังจะถ่ายเงิน ไม่ผิดแน่ คบไปได้ ชื่อ ณัฐวัฒน์สายหมอกอายุสิบหกปีชั้นม ห้าทับแปดเฮ้อคนแบบนั้นอย่าไปคบดีกว่า อืม แต่เราก็ต้องอยู่ห้องเดียวกับสายหมอกยันจบม หกเลยนี่ ก็แค่ ไม่เข้าไปอยู่เหมือนที่เราทำตอนม สี่ไง มึงจ้องอะไร ไอ บี เอ็ม นั่นสินะ นี่พวกนายสองคนนะฉันได้ยินหมดนะ ถ้าไม่รู้จักเพื่อนฉันก็เงียบปากไว้ดีกว่า โหแรงอะ อ้าว มาสักทีนะ บี เอ คุย มาสักทีนะ เอ็ม ไม่ได้เจอกันตั้งนานโคตรคิดถึงเลย โทษทีแต่ฉันไม่คิดถึงนายว่ะฉันคิดถึงน้องนุ่งนิ่งของฉันเท่านั้นแหละ หมอนี่ชื่อ บี เอ็ม ชื่อ วรวิทย์ บี เอ็ม อายุสิบหกปี ชั้นม ห้าทับแปด โห เสียใจนะ เป็นเพื่อนสนิทสายหมอกไม่สิ สนิทกับทุกคนในห้องเลยมั้ง ยกเว้นผมกับเน แถมยังดู ไม่น่าไว้ใจเลยสักนิด นี่ฉันจะนินทาเพื่อนนายไม่ได้เลยใช่ไหม จ้องเหมือนอยากจะฆ่ากันอย่างนั้นแหละ แต่มันก็น่านินทานี่หว่าวีรกรรมสุดแสบเลยนะนั่นน่ะ เออ แต่ว่าฉันว่าคุณโมยะต่อดีกว่า เห็นหน้าพวกนั้นแล้วหงุดหงิดแปลกๆ อืม ตามสบาย เย็นไว้ชาม เย็นไว้ ผมที่ชอบวาดรูปเพราะ ช่วยให้ผมสงบ เอ๊ะ ตอนไม่ไหลเลยฮัลโหลเฮ้ย ไอมาวิน มาเดิน ชนโต๊ะฉันรู้ไหมเนี่ยอ่ะงั้นเหรอขอโทษทีนะ และ ขอโทษแล้วโมยะของฉันจะหายหน้าเบี้ยวไหมฮะ เบาๆแกก็ลบสิไอชามมึงอารมณ์ร้อนเกินไปแล้วนะ ก็ไม่ได้อยากชนสักหน่อย หมอนี่ชื่อมาวินเป็น พวกไอสายหมอกเหมือนกัน โอ้ยเยนี่อยู่เยอะ เยอะกว่าอีกทำไมแม่งอยู่มห้าสงสัยย้ำซ้ำชั้นมั้ง ชื่อชนาทิพย์มาวินอายุสิบเจ็ดปีชั้นมห้าทับแปด พูดนี้พูดแค่นี้เข้าใจนะ ทำไมเก้งไอสายหมอกยิ่งโตยิ่งน่ารำคาญขนาดนี้วะไม่ได้การแล้ว ขอไม่ยุ่งกับพวกนายทุกคนเลยแล้วกัน ทำไม คนที่นั่งข้างๆผมถึงได้เป็นไอสายหมอกฟะ พาง ครูไทย ครูไทยนะครูไทย ใครใช้ให้พวกเธอเลือกที่นั่งตามสบาย ตามใจชอบนะ ลุกขึ้นเดี๋ยวครูจะเลือกที่นั่งใหม่ให้พวกเธอเอง นั่งกับเนก็ดีอยู่แล้วเชียวหรือว่าผลคุณทำบนทำบุญครับ แถมแอบเล่นเกมลงไอเด็กวีรกรรมสุดแสบ ให้ตายสิ ไม่ว่าจะยุ่งกับไอ้พวกสายหมอก ฉัน คงจะ ได้ คงจะทำได้ยากแล้วล่ะ โอเคไปต่อ วันนี้จบคาบโฮมรูมเพียงเท่านี้เตรียมตัวเรียนคาบต่อไปได้ ขอบคุณค่ะครับ อืม ที่นั่งใหม่มัน โอ้เหี้ย แปลกๆแฮะ ฝากตัวด้วยนะ เอ๊ะอืมฉันด้วย <laughs> ไอ้มาวินมึงคิดอะไรอ่ะเจ้า ถ้าครูมาแล้วฝากปลุกด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวดิยังไม่ได้ยังไม่ได้คาบแรกเลยนอนแล้วเหรอ เอาเฮ้ย เอาเถอะถึงจะเป็นพวกเดียวกันกับสายหมอกแต่ก็ต้องมีพิษภัยเลยนี่นา เขาไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ชามเว้ยอย่ามายุ่งดิ เฮ้ยขอดูรูปบนโต๊ะ นั่นนิดเดียวเอง ไม่เข้าไปยุ่งแต่ตัวเองโดนยุ่งเองอย่างนั้นสินะไม่ ออกไปไกลๆเลยนะเว้ย งั้นแค่แป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวฉันจะเลิกยุ่งเคปะ โอ้โหมึงนั่นไม่ เออตามใจงั้นยุ่งต่อนะ อ้าพอพอพอให้ดูก็ได้แต่ห้ามฉีกนะ ฮะ เห็นฉันเป็นคนยังไงล่ะนั่น นี่อย่าบอกนะว่าที่ไม่ให้ดูเพราะกลัวฉันฉีกนะเปล่าแล้ว ก็ไม่อยากให้ดูเฉยๆสรุปจะดูไหม นี่ยอมให้ดูแล้วเนี่ยอืมไม่ละ มีคนแถวนี้ ไม่อยากให้ดู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเหรอกูพอกู ไม่ให้ ดูก็มาวุ่นวายจะดูให้ได้พอกูยอมก็ทำเมินมึงเป็นไรมากเปล่า เอ้าแหกตาดูจนกว่าจะพอใจเลยอะ หยาบคายกับคนที่เพิ่งคุยกันได้ไงเอ๊ะ ให้ดูแค่นี้พอ และอย่ามายุ่งกับฉันอีกเข้าใจ ทำไมอ่ะ กลัวฉันฉีกกระดาษทิ้งหรือไง ไม่ต้องห่วงนะ เปล่าแค่เหม็นหน้าว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โหแรงมาก ฉันไปทำอะไรให้นายไม่พอใจเหรอฮะ ไม่รู้ ชิ แต่รูปที่นายวาดก็น่ารักดีนะ ขอบใจ หนูคนในภาพจะดูคุ้นๆตาไปหน่อยก็เถอะ ว่าไงนะ คุ้นตา นายรู้จักคนในภาพด้วยเหรอ เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย โอ้โห สายหมอก เรื่องจริงดิ สายหมอก ฉันถามนายอยู่นะ ถามว่าอะไรนะ ฉันถามว่านายรู้จักคนในภาพด้วยเหรอ เออ เปล่าเปล่า ไม่รู้จักหรอก จำผิดน่ะ แน่ใจ แน่ใจ ไม่รู้จักแน่นอน ไม่รู้จักกับผีดิ นี่มันผมชัดๆ เออ เฮียกูลืมใส่คืนลงไป เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ หมอก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมเอาไหม ฉันเริ่มสับสนละ โอ้ เรือใหม่ทุยไม่ใช่ คือหมอกเป็นเกย์ใช่ อ่าฮะ แล้วหมอกเนี่ยอยากคบกับผู้ชาย ใช่ และหมอกเลยสร้างแอคหลุมโรงงานวาดรูปพร้อมหลอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงในโลกออนไลน์ เพื่อจะได้คบกับผู้ชาย แต่คนที่หมอกคบอยู่เนี่ย เสือกเป็นเพื่อนในห้อง ที่หมอกใช้ ห้องที่ใช้แอคหลุมเหมือนกัน ใช่เลย แล้วก็เพื่อนคนนั้นดันไม่ชอบหมอก เออดิ เขาเป็นคนบอกเองด้วย เจริญและไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แค่พี่ เออ ฉัน แล้วน้องหมอกเอาไงต่อครับ ถ้าหมอกรู้ว่าจะเอายังไงต่อ หมอกจะมาปรึกษาพี่ไหม ไอพี่ทัศน์ โห ซึ้งใจจัด ในที่สุดน้องชายสุดที่รักก็มาปรึกษาพี่ชายสุดหล่อแสน ใจดีคนนี้สักที ชื่อ นนทิว อะไรวะ ทิวะ เออ นั่นแหละ สายหมอ สายธาตุ เออ กูนึกว่าสายหมอก อายุยี่สิบเอ็ดปี โอ้โห คณะนิเทศใช่ไหมเนี่ย ขึ้นปีสาม พี่ชายแท้ๆของสายหมอก มีไม่มีใครปรึกษาแล้วป่ะ พี่ พี่ เอ็มกับวินก็ไม่รู้เรื่องนี้อ่ะ และอย่าหลงตัวเองให้มากเถอะ เพราะหมอกหล่อกว่าเว้ย แถมพี่ชอบออกสาวอ่ะ แต่ฉันก็เพิ่งรู้เรื่องนี้ไม่ดีเมื่อกี้เลย เออเอออย่าถามเยอะเหอะ ช่วยหมอก่อน อืม พวกนายคบกันมากี่ กี่เดือนแล้วล่ะ หนึ่งปี ฮะ แต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เนี่ยนะ ได้ไงวะ หมอกไม่ให้เขาบอกใครเองแหละ ว่าพวกเรากำลังคบกัน ความจริงหมอกเป็นผู้ชายล่ะ แต่หมอกกลัวว่าเขา เขาเอาหมอกไปอวด เพื่อนแล้วเขารู้ทีหลังว่าเป็นหมอกเป็นผู้ชายและจะ จะแบบพี่เข้าใจปะ แบบว่าหมอกไม่ใช่ผู้หญิงอะเออ แล้วเขาชอบ ผู้หญิงแต่หมอกเป็นผู้ชายไงถ้าเขารู้ความจริงก็จะแบบ พี่เข้าใจปะ แบบเหี้ยอะไรเยอะแยะกูไม่เข้าใจ แล้วกูวนไปวนมากูฟังไม่รู้เรื่อง เออช่างแม่ง ถามจริงหมอกหลอกตัวเองเป็นผู้หญิงเพื่อไปเพื่ออะไร คนที่ เขาชอบผู้ชายด้วยกัน แบบหมอกมีตั้งเยอะแยะปะ คนอื่นมันไม่เหมือนคนนี้ไง แต่คนนี้ ของมึงไม่ชอบมึงไม่ชอบผู้ชายวะ เออถึงปลอมเป็นผู้หญิงไง โอ๊ยถึงปลอมเป็นผู้หญิงไง ถ้าไม่คิดจะช่วย ก็อย่าซ้ำดิเดิมดีวะไอเวน สรุปจะพูดหยาบหรือพูดพอดีเอาดีๆแล้วแต่ร่วมสนทนา หยาบมาหยาบกลับเพราะว่า ก็ ก็เพราะกับ ไอ้น้องนี่ แต่ก็แปลกว่ะ แปลก เออโคตรแปลกพวกนายคบกันมาหนึ่งปีแต่ไม่รู้ตัวตนจริงๆของกันและกันเนี่ยนะ เออก็โลกออนไลน์อะพี่ พวกเราใช้แอคหลุมในนามแฝงคุยกันก็ปกติปะวะ ที่จะไม่รู้ ไม่เคยบอกข้อมูลส่วนตัวกันเลย จริงดิอืม ใครโทรกันก็ ยังไม่เคยเลยเป็นแฟนกันจริงไหมเนี่ย ไม่ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่แค่รักก็พอแล้วปะ อือหือ แล้วผลที่ได้เป็นยังไงล่ะ คนที่มึงรัก คนที่มึงรักนักหนาในโลกออนไลน์แท้จริงแล้วก็เป็นเพื่อนในห้องที่เหม็นหน้ามึงชิบหายว้าย ว้ายเหี้ยอะไร ไม่น่ามาปรึกษากับมึงเลยไอสัตว์ เอ๊ะโอ้ยหยาบคายโอ้ยพ่อครับแม่ครับน้องหมอพูดหยาบมากเลยมากเบย ไอ้ทาสหุบปาก หุบปากทั้งพี่น้องนั่นแหละ คนจะหลับจะนอนเว้ย เฮ้ อุ๊ย ครับ ขอโทษครับ ไปละไร้สาระชิบหายคุยคุยกับมึงเนี่ย เฮ้ยโทษโทษมาจริงจังนะล่ะ ไม่เอา ไม่เอาไม่งอนพี่นะ ตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยหมอกไปชอบหมอนั่นได้ไง ก็คุยกันตอนแรกนิสัยมันน่ารักดีแล้วตัวจริงนิสัยไม่น่ารักหรอเฮ้อเกรี้ยวกราดอะ แล้วยังไงจะเลิกไหม เฮ้ยไม่อะ ถึงหมอกจะรู้ว่าเขาคือใครแต่หมอกก็ยังชอบเขาเหมือนเดิมนะ ดูเด็ดหน่อยแต่ก็น่ารักไปอีกแบบอะ แต่ถ้าเขารู้ว่าโมยะสาวน้อยน่ารักเนี่ยเป็นผู้ชายเขายังชอบน้องหมอกอยู่ไหมครับ เออว่ะ ถ้างั้นถ้าหมอกทำให้เขาชอบผู้ชายได้เนี่ย พี่คิดว่าจะ work มะ จะ work ปะ เดี๋ยวคิดอะไรปะ ปัง พี่คาดก็คอยดูแล้วกัน โอเค bye bye ต่อ อี พี เขียนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเออ เดี๋ยวไปต่อ อี พี สามนะทุกคน บ๊ายบาย